กลับมาพบกันอีกเช่นเคย พบกับผมคณะคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ได้นอน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวละครประจำ patch 2.4 ครึ่งหลัง Lupa แต่ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์เพื่อเป็นการเพิ่ม engage ของคลิปให้ Content Creator ตัวน้อยๆ ขอบคุณมากครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย มาอธิบายสรรพคุณของแม่สาวหมาป่าคนนี้กันดีกว่า ว่านางทำอะไรให้คุณได้บ้าง หลักๆเลยนางก็จะเป็นตัวละคร sup ทีมไฟ ไม่ใช่ถึงกับเป็น damage หลักเป็นเหมือนตัว sup DPS ซะมากกว่าเนาะมี buff ATK buff ตีบอส buff damage ไฟ buff เจาะไฟ buff basic attack buff เยอะไปหมดเลยเป็นตัวละครที่ buff ค่อนข้างจะเยอะมาก หัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็จะมีตัวของ Mechanic ตัวของ Forte combo อาวุธ Echo แล้วก็ Sub Stat ทีม แล้วก็ตัวของ Sequence มา เริ่มกันที่ Mechanic ตัวของนางเนี่ย ถ้าคุณเข้าไปอ่าน คุณก็จะพบกับมหากาพย์เทคแบบโคตรตะละโคตร นึกว่าไปตีกับบอส ยาวซะแทบจะเป็น A4 หนึ่งละ แต่คุณจะไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องพวกนั้นอีกต่อไป เพราะผมไปหวนกับมันมาแล้ว แล้วเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญสำคัญอะมาให้คุณดูแล้ว หลักๆของ นางอะมีอยู่2อย่างตัวของ Forte เนี่ย ส่วนแรกก็คือตัวของ Wolf Flame แล้วส่วนที่2ก็คือ Wolf Phase โดยที่เริ่มกันที่ Wolf Flame เนาะ Wolf Flame เนี่ยเต็มที่100 แล้วก็แบ่ง2ฝั่งข้างละ 50-50 ส่วนไอ้ที่ 50-50 แบ่งกันเนี่ยจะเรียกว่า Wolf Phase เต็ม2 stack แล้วถามว่า Forte เก็บยังไง เก็บจากการตีธรรมดาหรือว่า skill เมื่อถึง 50 หรือว่า 100 เนี่ยให้เราใช้ Heavy Attack บนพื้นหรือว่าตี Heavy Attack บนอากาศได้ทั้งคู่นะ ก็จะเป็นการแปลง stack 50 นั่นนะให้กลายเป็น Wolf Phase 1 stack เนาะ เมื่อ stack Wolf Phase เต็มเนี่ย2 stack skill ของนางจะเปลี่ยนไปเป็นแบบเสริมพลัง และเมื่อ Lupa ใช้ท่าพิเศษโดยที่เปลี่ยน ตัวออก ตัวต่อไปที่เข้ามาเนี่ย ถ้าใช้ Liberation Lupa ที่ยังค้างอยู่กลางสนามเนี่ย จะใช้ Follow Up Attack ช่วยตี มาต่อเรื่องของ combo ถ้าพูดถึงหัวข้อนี้คุณก็จะคิดว่า combo มันทำไมเยอะจัง
กดตีค้างก็ได้กด
แถมใช้ได้ทั้งบนอากาศหรือ skill
skill แต่จะกดตีแบบหน่วงจังหวะ
ไม่ต้องห่วง เอาจริงๆ combo มันมีเยอะแยะแหละ แต่จริงๆใช้อยู่แค่ combo เดียว เนี่ยก็คือ combo ในห้องฝึกซ้อมนั่นแหละ ก็คือกด ulti แล้วก็ skill แล้วก็ตีธรรมดาไปเรื่อยๆ จน stack มันครบ แล้วเราก็ใช้ skill แบบ enchant แค่นั้นเลย ที่เพิ่มเติมมาก็คือตอนเริ่มอ่ะ เราแค่กด intro หรือว่าถ้าไม่มี intro ใช่ไหม เราก็แค่กด skill แล้วเราก็ค่อยกด ulti แค่นั้นเลย มาต่อกันที่ตัวของอาวุธ เดี๋ยวเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้ให้ ข้อมูลพวกนี้ได้มาจากเว็บ pitven.gg นะ เดี๋ยวขึ้นเป็นเครดิตไว้ให้ มาเริ่มกันที่อาวุธ 5 ดาวก่อนละกัน ประจำตัวเนี่ยดีสุดอยู่แล้วเรื่องปกติ รองลงมาก็ Age of Harvest อาวุธประจำตัวของจิ้นฉี ให้ทั้งตัวของ crit rate damage bonus ตามธาตุแล้วก็ skill damage bonus ตัวของ skill damage bonus เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้มันเนาะ ต่อมาตัว Verdant Summit อาวุธพ่อหนุ่มกล้ามโตจี้หยาน ให้โบนัส damage เอ๊ะ ลิ้นพันให้ damage bonus ตามธาตุเนาะแล้วก็ให้ crit damage ต่อมาก็จะเป็นตัวตู้อาวุธถาวร อันนี้ก็ค่อนข้างดี ให้ทั้ง Energy Regen ATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Damage Ulti ใช้หมดเลย อันนี้ดี แต่จะปั้นยากตรงที่ว่าเขาไม่ได้ให้ cri มาเนาะ มันให้เป็น ATK เปอร์เซ็นต์มา ก็สู้ๆแล้วกันกับการปั้น crit rate กับ crit damage ให้มันสมดุล ต่อมาสำหรับใครที่งบน้อยหรือยังไม่มีอาวุธตู้ถาวร เราก็ขอเสนอ อาวุธ 4 ดาว เริ่มกันที่อันแรก Autumn Trace อาวุธจาก BP ดีหมดเลยนะ ให้ทั้ง ATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็ crit rate ต่อมาก็เป็นตัว Warning Red Chip ได้ตัวของ Resonance Energy ตอนกด skill ATK เปอร์เซ็นต์อันนี้กลางๆแฮะ JBP มากกว่า ต่อมาที่ตัวของ Helios Cleaver ให้ ATK เปอร์เซ็นต์เพียวๆเลย เป็น stat stick อะพูดง่ายแต่ถ้าที่บอกมาข้างต้นไม่มีสักอันก็ ใช้อาวุธสีฟ้าก็ได้นะ Broadblade of Night ให้ ATK เปอร์เซ็นต์เพียวๆ แต่ ไม่ค่อยดีอะไม่กดตัวของอาวุธ BP ไม่ก็ตู้ถาวรมาอาจจะดีกว่าเยอะเลยนะ น่าจะปั้นง่ายกว่า มาต่อที่หัวข้อ Echo ดีสุดแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นเซตใหม่ Flaming Claw Print ตัวเซตเนี่ยสั้นๆเลย ได้โบนัส damage ไฟให้ตัว Lupa 10%แล้วก็ทั้งทีมอีก 15%แบบไม่มีเงื่อนไข โดยคนที่ใส่เนี่ยได้โบนัส Liberation 20%เมื่อกดใช้ Liberation เนาะแต่ถ้าฟาร์มเซตใหม่แล้วช้ำใจก็กลับไปเซตไฟเก่าได้นะ ตัว Molten Rift อะใช้ไปก่อนได้ แต่อย่าหาทำฟาร์มเซตใหม่ มันต่างกันไม่เยอะหรอก ส่วน Echo เนี่ยใส่แบบ 4-3-3-1-1 โอเค ไม่แหวกแนวแบบคาเทเทีย ยังดี ตัวข้อ4เนี่ย ใส่เป็น ตัว Lioness of Glory ถ้านึกไม่ออกก็บอสตัวที่ใช้อัพเวลของ Lupa นั่นแหละ ตัวนั้นเลย ตัวเนี้ยแค่ใส่ก็ได้โบนัส damage ไฟกับ damage Liberation ไปเลยฟรีๆ 12%แต่ถ้าเป็นตัวของ Molten Rift เซตเก่าเนาะก็ใส่เป็นตัวของ Nightmare Inferno Rider ช่อง 4 เนี่ย เราจะเติมคริที่ขาดเอา crit dam หรือว่า crit rate ส่วนข้อ 3 ก็ใส่ได้ทั้งโบไฟ 2 ช่อง หรือว่าเป็นโบนัสไฟบวก ATK เปอร์เซ็นต์ คอส 1 ก็ใส่เป็น ATK 2 ช่อง มาดูกันที่ตัวของ Substat เน้นตัวโตๆเลย Liberation นางอะสำคัญมาก ติด Energy Regen อะได้เท่าไหร่ยิ่งดี ยิ่งเยอะยิ่งดีเลย แต่ถ้าอยากได้แบบที่ควรติดไว้จริงๆก็สัก 20% อะ บวกๆ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Crit Rate กับ Crit Damage ดีสุดอยู่แล้ว รองลงมาก็จะเป็นพวก ATK เปอร์เซ็นต์ Liberation Damage Bonus แล้วก็ตัวของ ATK Flat มาต่อกันในส่วนของการอัพ Forte damage หลักๆของนางจะมาจากทั้งหมด 3 ส่วน Forte Circuit Liberation และ Intro แบบพิเศษ หมายความว่าเราจะอัพ 3 แหล่งเนี้ยมาคู่ๆกัน ส่วนตัวของ Resonance Skill กับตัวของ Basic Attack เนี่ย damage ส่วนนี้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ดังนั้นอันเนี้ยอัพแต่ชอบนะ 2 อันหลัง ส่วน 3 อันแรกอัพมาคู่กันเลย มาต่อกันที่หัวข้อทีม ทีมโคตรจะพรีเมียม Lupa บวกแบนบวก Changli 3 หน่อเนี้ย buff ให้กันอยู่แล้ว Lupa buff ให้แบน แบน buff ให้ Changli Changli buff ให้ Lupa อันเนี้ยโคตรจะ wombo combo แต่ถ้าสมมุติเราขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยก็จะลำบากหน่อยละ เราก็จะมีตัว damage หลักๆเนี่ยเอามาเล่นกับนางได้ 4 ตัว คือตัวของแบน อังคอร์ Changli ทิเซียเนี่ยเล่นได้หมด แต่ตัวของ Changli เนี่ยจะไม่คุ้มสุดตรงที่ว่านางยืนสนามไม่ดีเท่าตัวละครตัวอื่นเนาะ นางจะเด่น Quick Swap แล้วก็ damage ส่วนมากของนางจะมาจาก skill ไม่ได้มาจาก Basic Attack ทำให้ได้รับ buff ของนางไม่คุ้มเท่าตัวอื่นที่พูดมา แต่ถ้าอยากเล่นคู่กันก็ทำได้แหละ ก็ไม่มีใครว่า มาต่อที่ตัวของ heal ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีแบรนด์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหา ก็จะมีตัวของ เวลีน่า <chuckles> คนดีคนเดิม ทำงานหนักมาก มาพ่วงพร้อมกับชอคีฟอีกตัวเช่นกัน ก็ทำงานหนักกันจริงๆ2คนนี้ ก็ตามปกติเอามาแทน damage ต่างๆเนี่ยก็จะขอไม่พูดถึงแล้วกันใช้ตามที่ชอบดีกว่า เล่นตัวที่เราชอบอะดีสุดละ เป็นไง พูดซะดูดี <chuckles> แต่ถ้าอยากเล่น Lupa บวก Changli จริงๆ อย่างผมก็ชอบนะ ก็มีของมานำเสนอ ไป รัวกอง นั่นก็คือตัวของแคนเทเลล่ายังไงล่ะ งง งงอะสิ ใช่ ตอนแรกผมก็งงว่ามันเล่นได้กันได้ยังไง ก็ไปเจอในคอมเมนต์อะของ Reddit มาเจ้าหนึ่งเขาพูดถึงทีมนี้แหละ เราก็ลองมาเช็คตัวของแคนเทเลล่าดู นางใช้ตัวของ Basic Attack นางมี heal ให้ทีมด้วย และแถมนางสามารถ buff skill damage ได้อีก นี่มันแบนชัดๆ แต่แค่เปลี่ยนเพศ ก็ข้อเสียของนางจะมีแค่อย่างเดียวก็คือนางไม่ใช่ตัวไฟ แต่สามารถทำแทนแบนได้หมด ก็จะเป็น feel ประมาณนั้น ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ถ้าสมมุติคนไม่มีแบนแต่มีแคนเทเลล่าก็สามารถนำมาใช้กันได้ ไม่ค่อยเห็นคนพูดถึงกันเลยใน YouTube หรือว่าในตัวของโพสต์ต่างๆ ก็เลยเอามาพูดถึงหน่อยแล้วกัน อันนี้เรียกว่าเหนือความคาดหมาย มา ต่อกันที่โซนของคนรวยหรือว่าคนดวงดี มาพูดถึง S1 กันดีกว่า ตัวของ S1 เนี่ย ก็เมื่อกดใช้ Liberation ก็จะ Recovery ตัวของ Concerto Energy 10 หน่วย แล้วก็เพิ่ม Crit Rate Lupa 20% เวลา 10 วิ แล้วก็มีต้านการกระเด็นในสกิล Dance with the Wolf Climax เนาะ ก็เด่นสุดก็คงจะเป็นตัวของ Crit Rate 20% อะ ตัวของ S2 ก็จะเป็นการ Boost Damage ไปตรงๆเลย ก็เมื่อใช้ Perform สกิลพวกนี้ก็จะได้ Damage Fusion Bonus ให้ทั้งทีม 20% เวลา 30 วิ แตกได้สูงสุด 2 ครั้ง คือยังไงก็คือได้ stack เพียวๆเลย 40 เปอร์ แน่นอน ก็เป็นการ boost damage ทั้งทีมเนาะ กับตัวของ Lupa เองด้วย มาต่อที่ S3 ก็จะเพิ่ม damage สกิล Intro แบบพิเศษ 100% ดังนั้น damage ก็จะทวีคูณเลยแบบตรงๆ แล้วก็ Pack Hunt เนี่ย เอฟเฟกต์ก็คือตัวของต้องใส่ทีมไฟ 3 ตัว mono ไฟ ไม่จำเป็นต้องมีอีกแล้ว หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ Changli หรือแบลนเพื่อเป็น mono ไฟ เราสามารถเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งออกเพื่อเป็นตัว heal อย่างเช่นชอคีฟหรืออะไรพวกนั้นมาเสริม damage เพิ่มได้อีกเนาะ ก็จะเป็นการเพิ่มความหลากหลายให้กับตัวของ Lupa ในการจัดทีม มาต่อกันที่ S4 ก็เพิ่ม damage ตรงๆไปเลยในสกิล Dance with the Wolf Climax ก็เพิ่มไปเลย 125 เปอร์ ตรงๆ ไม่มีอะไรเลย <laughs> S5 นี่ก็จะเป็นการเพิ่ม Damage Liberation หลังจากที่ใช้ Intro Skill ทั้ง 2 แบบเนาะ 10 วิ เอาจริงๆก็เฉยๆ มาต่อกันที่ Sequence 6 อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน gameplay ไปเลยเนาะ เพราะว่าจะทำให้ตัวของสกิลนางเนี่ย Ignore Def ศัตรู 30 เปอร์ไปเลย และเมื่อใช้ Resonance Skill เนี่ย ก็จะเติมเกจ Forte เต็มทันที แล้วก็จะสามารถใช้ Dance with the Wolf เนี่ย เพิ่มได้อีก หมายความว่า Rotation นางจะเปลี่ยน แล้วก็ Intro Skill เนี่ย ก็จะไม่ cancel buff 2 buff ที่ได้จาก Ultimate นางละ เพราะปกติมันก็จะ cancel ทิ้งเนาะ ก็ทำให้ damage นางพุ่งทวีคูณเลยทีนี้ สามารถเป็น Main DPS แบบจริงๆได้เลย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ความเห็นส่วนตัวนางเป็นตัวละครที่ buff ให้กับทีมไฟได้ดีมากๆ แทบจะเรียกว่าเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ มีทั้ง buff ATK buff damage แล้วก็ไหนจะ buff ตีบอสกับ buff เจาะไฟอีก ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับทีมไฟทั้งหมดเลย ดังนั้นใครที่มีทั้งตัวของ Changli หรือว่าตัวของแบลนเนี่ย หรือว่ามีสักตัวใดตัวหนึ่งอยากเล่นคู่กันก็สามารถเอามาอัปเกรดทีมไฟได้ทันที เป็นตัวที่ค่อนข้างดี แต่ถามว่าถ้าคุณมี DPS แบบ full team สัก 2 ทีม 3 ทีมอยู่แล้วก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ยกเว้นคุณจะชอบน้องจริงๆเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ต้องการหาทางหรือว่าหาแนวทางการปั้นการเล่นหรือว่าการจัดทีม หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ที่ออกมาช้า มีปัญหาที่บ้านเล็กน้อย ต้องไปช่วยงานศพก็ทำให้คลิปออกมาล่าช้าขออภัยมาณที่นี้ด้วยหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกัน ก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณะด้วยไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า คณะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ